เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มตู้กิจกรรมถังเฉินกันนะครับ เป็น skin นะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในตู้นะครับมีอะไรบ้าง นะครับ
想探寻他。
โอเคครับ ในตู้นะครับก็จะมี skin ถังเฉินนะครับ อันนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็น กระดูกกลางนะครับ สาย support นั่นเองนะครับ แล้วก็การันตีนะครับอยู่ที่ แปดสิบเก้า โลนะ ผมน่าจะสุ่มได้ประมาณร้อยกว่าโลนะ โอเค แล้วก็มีอของรางวัลนะครับ เป็น step ก็มีตั๋วนะครับที่ สิบ โล แล้วก็อันนี้ ชีพจรนะครับ แล้วก็อันนี้แหวน ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับที่ หนึ่งร้อย โลก็จะเป็นเลือกนะครับ เลือกกระดูก อันนี้กับกระดูก ลำตัวนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดแบบไวๆเลยแล้วกันนะ เอาเป็นทีละ สิบ ก่อนนะครับ โอเค ไป โอ้โห โลแรกครับ ไปแล้ว ต่อ โอ้โห ตั๋วมาห้าใบเลยนะ รอบนี้ เฮ้ย ไม่ออกเลยเหรอ เอาจริงดิ เดี๋ยวเอา เอา เอาข้ามออกบ้างนะ อือหือ เงียบกิ๊บ ชื่อไม่ขึ้นเลยฮะ โอเค กดข้ามไปเลย อ่า ยังไงดีเนี่ย เราลองเปลี่ยนตัวดีกว่า อืม ตัวที่เคยออกดีนะ ก็น่าจะเป็นตัวรอบที่แล้วผมใช้ตัวนี้ เอาถังซานดีกว่า โอเค ไป เดินวนจานแม่ก่อน โอเคครับ
今天。
เอ้ย อ้าวโห skin ออกมาแล้วครับ skin ออกมาอยู่ที่กิโลเนี่ย อือหือ สี่สิบเจ็ดโลถือว่าน้อยมากเลยครับ อืม ไม่เกินห้าสิบโลนะ skin ออกแล้ว โอเค ต่อ เฮ้ย ผมไม่ได้กระดูกเลยอะ <laughs> กระดูกไม่ออกเลย เอาจริงดิ อ่ามาแล้วครับหนึ่งชิ้นกระดูก อือหือ โอ้โหกระดูกมาชิ้นเดียว My God อีกทีนึง โอเคครับก็ จบไปแล้วนะครับ ก็ สรุปว่ากระดูกมาหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็สกินหนึ่ง ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไวมากเลยฮะแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย